กราบสวัสดีครับ พบกับช่องรีวิวกำเมือง by Kalum เห็นแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าสตั๊ด Mizuno นะครับ กู้นี้ไม่ได้ซื้อใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นรองเท้าที่ เก่าที่เก็บไว้นะครับ สะสมไว้เนาะ โอเค จะเป็นรุ่นอะไรอย่าง มาติดตามกันเลยครับ Mizuno ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Monarcida Neo เอส ดับเบิลยู นะครับ เค แอล เอส ดับเบิลยู เค แอล ก็คือ Super Y นะครับ Super Y เค แอล ก็เป็น K คือเอ่อ Kangaroo Leather นะครับ หนังจิงโจ้เนาะไม่ใช่แคลคูลัสบ้าไปเลย Made in Indonesia ครับ สีแดงขาวนะครับ ตัวนี้เป็น Monarcida Neo รุ่นแรกเนาะ นะครับ ไปดูกันเลยครับ ไอตัวนี้จะเป็น สิบเอ็ด ยู เอส นะครับ สองเก้าศูนย์ เจ พี นะครับ สิบ ยู เค เนาะ โอเคครับ มา นี่ อันนี้เก่ามาก ขอเก็บกล่องก่อน ตัวนี้ผมเอาไปใส่เตะแล้วนะครับสองครั้งเนาะ มันมันซื้อมาหลายปีละ มันจะดูเหลืองๆหน่อย แต่สภาพ อย่างใหม่เลยนะครับ Mizuno โอเค ก็เรารีวิวกันเลยเนาะ รองเท้า Mizuno นะครับ Monarcida Neo เป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับ Upper นะครับ จะแบ่งเป็นสองส่วนเนาะ ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตั้งแต่ตะเข็บ ตรงนี้ นะครับ ไปจนถึงตะเข็บตรงนี้เนาะ จะเป็นหนังจิงโจ้นะครับ นิ่มๆเลยนะครับ เราก็ดูครับหนัง หนังจิงโจ้นี่เป็นนุ่มฟูมันขนาดนะครับ อ่าส่วน body นะครับ ข้างเท้าด้านนอกเนาะ แล้วก็ ตรงส้นเท้า แล้วก็ตรงข้างเท้าด้านในนะครับ อันนี้จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ตรงข้างเท้าด้านนอกจะมีตานกลันเบิร์ดนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือ Monarcida Neo เนาะ แล้วก็จะมีแถบ ขาวนะครับ ข้างเท้าด้านในจะเป็น สกรีนนะครับ เป็นนกลันเบิร์ด ข้างนอกจะเป็น texture นะครับ จะเป็นลายๆหน่อย จะเป็น texture ลายปั๊มมานะครับ เกราะส้นเท้านะครับ จะเป็นเกราะ ป้องกันกระดูกส้นเท้าเนาะ แล้วก็จะมีปั๊มลาย Mizuno นะครับ ตรงส้นเท้าก็จะมีฟองน้ำนุ่มๆนะครับ insole ด้านในเป็นตัว Memory Foam ของ Mizuno นะครับ ที่เพิ่นแจกให้นะครับ จะบางนะครับบานาเนาะ ลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าจะเป็น หนังสังเคราะห์ เย็บติดกับฟองน้ำเนาะเราจะเขียนว่า MIZUNO MONARCIDA Neo นะครับ ชุดพื้นชุดพื้นเป็น เอฟ จี นะครับชุดพื้นรุ่นนี้ เป็นปุ่ม เป็นเหลี่ยมนะครับเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนาะ ตัวนี้ได้ความคงทนแล้วก็ การ ยึดเกาะพื้นหญ้าได้ดีนะครับตัวนี้แล้วตรงปุ่มใบมีดหรือปุ่มวงรีสองอันนี้ช่วยในการ กลับตัวเนาะ ตรงนี้จะจะล็อกตรงกลางเท้าเนาะจะมีแกนตรงกลางเท้าล็อกแล้วก็ งอปลายเท้าได้นะครับจะมีมุดฮื้อตั้งหน้าสองจุดนะครับ เสริมความแข็งแรงเนาะ ตั้งหลังก็จะมีหนึ่งจุดเนาะ ชุดชุดพื้นตัวนี้เหมาะสำหรับ หญ้าจริงนะครับ แล้วก็จะเป็นหญ้าเทียมที่มี อ่าเป็นหญ้าใหม่ที่มีความสูงนะครับ มาแนะนำใส่กับหญ้าที่มันต่ำนะครับมันจะมันจะทำให้บาดเจ็บเนาะจะเป็นเจ็บฝ่าเท้าหรือเจ็บหัวเข่าเนี่ยนะครับ <coughs> ตัว MONARCIDA Neo นะครับ มันจะออกมาพร้อมกับ Morelia Neo เนาะ ตัวตัวเนี้ย มันก็จะเป็น เปิ้นฮ้องว่าบ่มีตัวท็อปรองท็อปและตัวบวยนะครับจะเป็นตัวนี้ตัวเดียว ทำมารุ่นแรกนะครับยังบ่มีตัว Select ที่ว่าเป็นหนังสังเคราะห์ทั้งหมดเตื้อนี่นะครับ ทำให้น้ำหนักของรองเท้าเนี่ย เอ่อเบาขึ้น ถ้าเป็นหนังแท้ทั้งหมดมันจะมีความ หนักนิดหน่อยนะครับถ้าเป็นหนังสังเคราะห์ก็จะทำให้น้ำหนักเบาแต่ของ Neo เนี่ยจะเบากว่า นะครับเปิ้นจะพัฒนาเทคโนโลยีทั้ง ชุดปุ่มแล้วก็ ตัว <coughs> บริเวณหนังสังเคราะห์ที่มีความเรียวและกระชับขึ้นนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มี หน้าเท้ากว้างมากนะครับเป็น super wide เนาะ อ่าครับตัวนี้ ตัวนี้ซื้อมา ได้เกือบสี่ปีแล้วครับตอนนี้เอาไปเล่นอยู่ สองครั้ง ครั้งสองครั้งเนี่ยแหละครับ ก็ยังดูใหม่อยู่เลยครับอันนี้ดูแลรักษาไว้อย่างดีเนาะเล่นเสร็จก็ทำความสะอาดแล้วก็ชุบด้วยไอ้ตัวไข่ปลาวาฬเนาะทำให้หนังเนี่ยบ่แห้งนะครับทำให้หนังมีความชุ่มชื่นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูราคากันนะครับ ผมไซส์ใส่ไซส์ สองเก้าศูนย์นะตัวนี้ใส่ตรงไซส์นะครับ อาจจะ มีต้องใส่ตัว เหมือนคล้ายๆถุงตีนถุงเท้ากันลื่นนะครับถุงตีนกันลื่นเนาะมันจะพอดีเลยนะครับ มาดูแถมข้างหนึ่งนะครับอันนี้ข้างขวา อ่าพื้นเนี่ยครับเดิมทีมันเป็นสีขาวและชุดพื้นเนี่ยมันจะออกเป็นเขียวๆใสๆขาวขุ่นขาวนมอย่างเงี้ยครับออกเขียวๆนะครับ นี่ด้านนอกเนาะ ก็ถ้าซื้อมา มือหนึ่งนะครับ ก็จะมี ไอ้อย่างเงี้ย ไอ้ตัวหนังเนี่ยมาให้ นะครับ การันตีว่าเป็นหนัง แท้แน่นอนของ MIZUNO นะครับ ตัวราคาณเวลานั้นนะครับ มันจะตกอยู่ที่ เท่าอี้นะครับ ที่ซื้อมาเนาะ มันบ่มีรุ่นท็อปรองท็อปนะครับ จะเป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับ มีความนุ่มฟูของหนังเนาะ โอเคเลย ใช้งานได้ดีครับ บะปิบะเปิดครับ เดี๋ยวว่าจะเอาไปใส่ลองเตะแหมสักรอบสองรอบ สลับกันเตะไปเนาะ การถนอมรองเท้า โอเคครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรองเท้าฟุตบอลในวันนี้เนาะ คลิปหน้านะครับ ก็บ่แน่ใจว่าจะเป็นตอนไหนเนาะ อาจจะเป็นเดือนหน้าไปเลย เดือนนี้น่าจะหมดงบไปละ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นรองเท้าอย่างเนาะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ มีอย่างคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ อยาก ให้รีวิวแบบไหนจะใดเนาะ ติชมมาได้นะครับ น้อมรับฟังนะครับ และปฏิบัติในการแก้ไขนะครับ ขอบคุณครับ